มนสุงค่ะพีอปะเทศหลายเฮาคามาตวยนาึกปังติกตีหลายค่ะกวนเมืองลาดว่ากัดเย็นเอราพีปฏิมาสุง,งสิงใต้ับสิงสิงใต้แลตับบดซึกมันอันมีลองคิงแข็งการศึต,ต่อกันซสิมกาวันางในเลยเปนปังติกโตกันภายออกเต็งเวียงลายค่ะข่าวเฮียงก็มีมากับไหน ปอปิอป่นความไทยเขาลาดว่าเข้าสู่ภาวะปกติปองว่ากัดเย็นอําปินกว่าเลยลองหน้าซึกอําปินกว่าเลยลองปางตึกยาปอเฮาค่าตวยก,กูก็ก็ติเลยันปอิ่นเอค่ปัปนเฮียงรายการก็ติไฮู้ติไยินวา่ามือวานในวันที่14 ปาดีมาสูงสิได้เาขาคาเลยซิกมนันไม่ลองอุบกันเตเฮ็ดถือข้อยอมนาซิกปางตึกแลลองอะไรแข่งแข่งกันตีเวียงไล่คาเอ้กูก็อดดิไลย,ยินอยู่กวยกากวนทีไลคา,าลาดว่าอุบกันไลเย,ยา้าเป็นมันกว่าย,ยา้าลอยลองปางตึกมันอันว่านั้นสัําเป็ียนใจอห่อ กวนเมืองรัาดว่าเมาเลเช้าวตีหน้าขึ้นจอมกันกวนใจเปลี่ยนมันก็ลีนางยญิงเปลี่ยนมันก็อย่าแต่ด,ดีมีลุกนั่นแต้อำเปลี่ยนกว่าอะไรล่ะล่ะอันไหนผู้จะไล่าการข่าวเขาก็หู้อยู่ผมใจฮื้อปีน้องไรค่ะเขารัดจริงนั้นกามน มันง่างมกนาถห้ายอยู่ในรายการก็ถามมือปีนอดทั้งหลายในพื้นที่เทียงเจ้าหนึ่งลัดว่าซึกมาในอําำทูถีก็เตื้อถีนน่นหนาหลานใจก็ความขอในปองว่าหังปีนอดทั้งหลายเนี่ยจวยกันวุน่นเจียนจ้าเยาก็ทัศน ซึกมาไลคยค่ะอาโทษธีเตอร์ที่เออเนี่ยมันบองว่าหางี้ความใปบอว่าเป็นไทยเป็นมันเป็นขี่กอดิมบอหัวดีปีความหมายโค่หนไม่ซื้อหวยแต่ถูกหวยอาโทษธีมันซ้ำเติ่ หุ่งรายค่าน่าหนํานจริงได้บ่อาจารย์ป้องว่าวหังกวนเฮ็ดข้าวก็ยังอ่ําใครฮู้ดีป้องดีๆยุมยาม่า FC ผู้บันเทียงทั้งหลายเด้อติเรียนเสี่ยวสีเสียนไปเมืองเนี่ยก็ได้ฮู้อะดิป้องมันดีมั่นอ่ําโทษทีเตอทีอันว่านั่นเฮาคนเมืงองฮู้ฮู้ก็รกเรียอดีคนเมืองแล่แลป้องไส วกวก้ไปอยู่ที่ไร่การในฮันว่ากัดเย็นกนเมืองหลอดเพเขียนอ่ำไรไป้ายหลายวันปวดมาได้คือดง่ายปีน่ารังายมันก็ดีไม่ใจโตกว,วมม้นเมืองฮ่าป่ดเมือสูงสุดได้เฮาคาก็อ่ำคใครกนเมืงองยาเพอันอยู่ภายออกเตี้ยงเวียงไร่ขาดเจอใน สุดยอดไคเขาเนี่ยคู่นู้นเป็นเขาตีเข้ามังเออเขาติาตเดเข้าเตียนเออที่ยเนี่ก็มีไว้สึกมันก็ห้องอะไรสึกปิดูที่เจน,นี่อนเฮียงที่ไล่ขากามไม่เนกูก็ก็าคู่น่ะอันนี้ไปลองเตะก็เดี๋ยวก่อนเมื่ออย่าไปออกกวาดนอกเวียงน่ะสิงก็จยางเตียกเอ็อันนี้ก็มีกับในเรื่ลองติดต่อเลยห้ำกันที่แผออเวียงไล่ขาก็หัน โอกาสสบสีนั้นมาก็คิาแข่งแข่งดอกกันแกมทนซึ่งมาเนาวแห้งปิดดจิตตั้งน้ำตั้งหลายสิยแหลกหลอกงึดอันความใช่องว่าข่มขู่ขค้กเขียวเดีถอยห้ามถอยตียมือขึ้นห้ามมือตีใครแข่งถ้าจุย่าหาจริงหรือตีใครเจอไรตืสิเสียแลกต่อสู้กับตับซึ่งมีน้องลายนี้ เวียงายคาไน้เพราะว่าจะเป็นนาซิกปังติดกันมาพ่อไหนปีน้องฮูปันเฮียงร่างายเฮอร์มินตึกมิกวเซวาเอราซาเก่าซูฮามิกอันว่านั่นวินขึ้นมาดีน้ำจางายคาสาม,มเนตรถึงห้าเนตรก็เย่อหยาดีงามคึดดันกำมเหลวกอบในคู่เขียวก็ อ่าเคาเี่เรามันสุกอ่าเคยเี่เราวันมึงลูกเปลี่ยนภัยอ่ำเคได้เลยไปไรกวนไรพันไรยนันวันเกิดมึงนอนจึงนั้นและมีหลองงบงี่อุบโอใไจาใจกันสีมิวมีวฮ่วาเอออันนีนี่้มันเย็นกว่าเย้าอย่าดีงามปีนอกทั้งหลายลายขากัดเย็นกกนเมืองหลอดเพเขียน เป็นกว่าลองเดียาปุ่นตา้นวันก้นเมึงไล่การลาว่ายิ่งเล่ใจตีหน้าขึ้นจอมกันมือเข้าไลา่การว่ายิ่งมันอำนานก็เป็นผ่ายใจก็มันเนอปพอเป็นเจ้านน้นก็แต่มีลูกนั่นขานใจไว้สารที่ว่ามันทั้งสองก็หนึ่งเคียนกว่ากันใหญ่ลองไห้ อ่ำมีลูกไลใ่ในตีในพี่นอาา้องขาก็ดีปองใจกับไหนอันกวนเมืองเทียงก็อหนึ่งอันเข้าออกอไรมืดคือใกล้ตรงตาหาซิกมันมองบ้านเขาอ่ำโทษทีกุยกาเตร์ทีเตอร์ดี่จุม่มไหลเอร์จังหือผาัมโยสายเตียนไหลลอยลองอัน ทุทีเตียงจะนั่นลู่ทุกะหือไรกะหืออำ่ำทุ่ทีสมบะเตด็ด体内อ่ำยามเลยยินปีนอั้งหลายนำกัดอันว่าในมันเฮ็ดยไรป้อมมีนำกัดในมันเฮ็ดยไรฮะปีนอเฮาคขาอยู่เมืองใต้เมืองขี่เมืองไทยที่เราชิมว่าอำ่ำทุ่ทีเย่อ เต่อทีอันว่านันมีอยู่ห้ามีอยู่คือปีนอ้องห้อายาำหันอยู่นี่ตีไล่ขาในมีดองเคียงแข่งกันมาถึงขักตอนตีว่าพอไรปืดนาซึกตึกกันผายออกวิ่งไล่ขาป่วนมาเจนานแข่งกว่าแข่งมากเคียงกว่าเคิงมากงากว่างามากเอามันแบดสีงกองเย็นแบด ซึมานห้องอุบนางหือสองผายสองดางเดียมด้ปืดหน้าซึกเสติกโตห้ำกันย้อนว่ามันเปลี่ยนมันให้กูก็ฮู้กันเปลี่ยนมันเอาวะไหนเย้าอย่าลีงอมเหตุสังเลเปลีอามไลยข่าจึงได้ประจันปีนอั้งหลายอันใน แจกเลี้ยงสางลางนี่พี่น้องหปันเฮียงว่าเป็นมันอันว่านั้นป้องว่ามันอ่ำตีสันทีมันอ่ำจับไหลมากองมันดได้ยื้อเฮามากองเฮาด้าได้ยื้อมานั่นก็มันอ่ำมียาวปอกหนปดัปดหนจิราจานวันไทยลาจึงนั้นปีน้องหปันเฮียงดังหลาย เป็นมันกว่าเยา้าเออเป็นรองเลียเพอยู่ที่ไรกันก็ลีเป็นอปนอกเฮาขคาก็อย่าอยู่เดี่ยวคนเมือง้ากว่าซื้อไหมอัโทษทีกุยกาซัมเตทีเป็นนอกห้วนได้ว่ากามนี้มอกาหืฮ์อยู่เมืองใดอยู่เนือแผ่นลินใดอยู่เนือนางลินแม่เมืองใด ีนเข้าเมืองใดเย่าก็ใหญมาไพดีเมืองใผลผลก็ใคอยู่ผลผลก็ใคไรไีในอาจงว่าใกล้ใกล้กลลตถีไวลงปีมอุมาหตัมาหูาหนขนอ,อมาอยู่นเืองสังลงสรพน,นอ,อ,นองมัน่ อ๋ทุทีเตอทีมันแลเอรเอพพอ๋มไม่ลองติดต่อกันเย็นเป็ี่นมันกว่าเย่าอย่าลีงามตีไลคา,าหน้าน้ำมือว่าวันอุก,กันเมื่อในสิงกองอําเตียกสิงมากับลังแลอําไรมังกันเยา่าอันนี้ก็ยอ้อนอัปเดตข่าวในปีนอเฮาคา FC บางก,ก็ดีราดว่ามีลองแิงแข่งดอกกันเนอะซึกปปีโุจิตก็มารังนำทั้งหลายหายจอยหายเสียบหายวัรนปาดเตียบขำนำเตียงเบียงลายขาไหลเอกว่านังเลยหมดค่ะเมื่อมีดีกว่าก็เฮามันมีดีมามีพักดูหลังเฮื่นก็เฮ้มีพักดูหน้าเฮือนมีดังเข่าก็เฮ้มีดังออก ลูเลมาซางลางสําเลียงลูลมาหมอกนี้ปีนอาา้องเฮาขาให้หู้กันว่าเงาไล่เป็นจิงหอมายอนอัปเด,ดตหลงทางสองดับซิกหนึ่งต้ดมานสองปาดิมสูงสิดได้ับซิกสิดได้อุบกันไล่เสียงกองเย็นกว่าไล่ไล่ขาวันเมื่อไหร่ตีได้ว่า กัดเย็นอําเปียนปางตึกอําเปียนหน้าซึกสิงกองอําเตียบสิงมากําลังอําไลติกโอแลมไลมังกวนลายข้าเฮาอย่ากูสังอะไรย้อนสังลางสับแหลงเตียกนึงหนีคนเบืงเฮาเอาไว้ปาีิมาสูงสิงใจติเลยว่าวุ่นกว้างวุ่นไกล่อคนานคนเมงกวนเอา่นินิงปอจานกเลยว่ายองอํามีก แี่งเขยงเลยติดตอ่อเลยลองว่าอุปกันตั้งมานไรลปวองว่าก้นมือก่อมไหลหูไขก้นมือก่อมไหลปลายก้นมือก่อมไหลอึบอานไหสองผายอุปกันไหลในในปีนลองนี้ที่เดี่ยวว่าตรงจับเอฟซีผู้บปนเทียงเอาไว้ฝากปีน้องขาแช่ปิ่นเพลรายการอานไหนมาอสุขา